สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เจ้าคู่ควรพอหรือยังก่อนจะตัดสินใครน่ะ พวกมันใช้ความศรัทธาเป็นข้ออ้างในการปลอบประโลมพวกอ่อนแอ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อยู่เฉยๆหรือตายไปเลยก็ได้ พลังที่เกินการหยั่งรู้จะหล่อเลี้ยงจิตใจของเจ้า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี รวมตัว
ความยุติธรรมเป็นเพียงความปรารถนาที่แอบแฝง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
First blood. You have defeated an enemy.
Dragon and Slayer have appeared.
จะไปไหนงั้นเหรอ
กำลังไปช่วย
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. You have been defeated. An enemy has been defeated.
โจมตี Dark Slayer ระวัง Abyssal Dragon ให้ทีเคลียร์เลนก่อน
Slayer has been defeated.
จุดจบใกล้เข้ามาแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ถอย โจมตี Abyssal Dragon
เฮ้ย เจ้าคู่ควรพอหรือยังก่อนจะตัดสินใครน่ะ
You have been defeated.
ถอย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ถึงเวลาต้องจริงจังแล้วนะแฟน
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย ใจเย็นๆ เราชนะได้ เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
พลังที่เกินการหยั่งรู้
เคลียร์เลนก่อน
จะหล่อเลี้ยงจิตใจของเจ้า
โจมตีป้อมศัตรูเลย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ถอย ต้องการกำลังเสริม
An enemy has been defeated.
ความยุติธรรมเป็นเพียงความปรารถนาที่แอบแฝง
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Enemy double kill.
ขอโทษด้วย
พวกชั่วร้ายดูน่าคบกว่าพวกดีน่าซื่อ
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
เจ้าคู่ควรพอหรือยังก่อนจะตัดสินใครเนี่ย
โจมตีป้อมศัตรูเลย ถอย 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 ถอย
พวกมัน
Enemy ultimate.
ข้ออ้างในการปลอบประโลมพวกอ่อนแอ
ขอโทษด้วย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
Slayer has been defeated.
Enemy onslaught. An ally has been defeated.
เคลียร์เลนก่อน
Defeat.